เจริญพรญาติโยมทุกท่าน ที่เปิด Facebook ของวัดมหาธาตุพีมัด ซึ่งตอนนี้ การทำวัดเช้าก็ได้เสร็จสิ้นลงพอสมควรแก่เวลา ประมาณ 40 นาที ไม่เกิน 45 นาทีของเราและที่ เวลาที่เหลือนี้จากนี้ประมาณ 15 นาที ก็ให้ทุกท่านเจริญภาวนา พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ในวัด การที่เราจะออกไปทำการงานต่างๆเราก็ต้องมีความพร้อมของร่างกายของเรา นะสุขภาพร่างกายของเราต้องแข็งแรง มีกำลัง ที่จะออกไปทำการงานทั้งหลายที่เรารับผิดชอบอยู่ นะ การจะเติมพลังให้ร่างกายแข็งแรงก็ด้วยอาหารทั้ง5หมู่ มีการ เอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายให้ร่างกายมีความพร้อม กล้ามเนื้อได้ยืด ได้ผ่อนคลายตามเวลาที่กำหนดของ การทำการงานของญาติโยมทั้งหลายนั้นๆ พระภิกษุสงฆ์ก็เช่นกัน แต่กายบริหารของพระนี่ต่างจากโยม กายบริหารของโยมก็ออกเอ็กซ์ไซส์เดินมั่งวิ่งมั่งจ็อกกิ้งมั่ง เล่นกีฬาต่างๆบ้าง แต่การบริหาร กายบริหารของพระภิกษุสงฆ์สมณะผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็คือการดูแลรูปนามขันธ์ห้าของเราให้บริสุทธิ์ นะ ปลงผมตัดหนวดตัดเล็บ รักษากายให้สะอาด ตามสมควร แก่ภูมิประเทศนั้นๆ เพราะพระองค์ทรงทราบถึงภาวะสภาวะของโลกนะ เป็นเรื่องหยาบที่ พวกเราก็พิจารณาได้ ในแต่ละภูมิประเทศของโลกของเรานี่ก็มีทั้ง ภาคพื้นที่เป็น เขตร้อนเขตหนาวเขตอบอุ่น พระองค์ก็ทรงอนุญาต นะว่าการ ดูแลร่างกายสรงน้ำปลงผมตัดหนวด ของพระภิกษุ ทรงอนุญาตให้ดู ปฏิรูปเทสวาโสให้เหมาะสมกับสถานที่นั้นๆอย่างที่อาตมาเนี่ย แล้วก็เพื่อนภิกษุที่มาอยู่วัดด้วยกัน ก็อาจจะดูขัดหูขัดตาญาติโยมบ้าง มีใส่เสื้อแขนยาวมี สกัฟมีผ้าคลุมมีถุงเท้า มีชั้นในมากมายซึ่งหลายท่านที่อยู่ทาง เอเชียบ้านของเรานี่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยก็จะเห็นว่ามันต่างไป ก็ขอให้มีจิตอนุเคราะห์พระภิกษุสงฆ์ อย่าได้มีความกังขาหรือ ติดอยู่ในกรรมเหล่านี้ ตั้งใจ ดูแลร่างกายรูปนามขันธ์ห้าของเราให้ดีแล้วก็รักษาจิตของเราให้แจ่มใสไว้ดีที่สุด เช้านี้ก็นั่งให้สบายผ่อนคลาย ดูกายของเราด้วยการ หายใจเข้าออกดูลมเข้าออกสะดวกสบายตั้งกายให้ตรง ดำรงจิตใจให้มั่นคงอย่าซัดสายไปทาง เรื่องที่มารบกวนจิตณขณะนี้เช้าๆอย่างนี้ พยายาม ตั้งตนไว้ชอบ ตั้งตนตั้งจิต ตั้งตัวของเราเนี่ย ทำการงานก็ขอให้เป็นสัมมาอาชีวะ นะไม่ทุจริต ตั้งใจให้มั่นคงว่าจะมีสมาธิ สมาธิขณะที่เรานั่งอยู่ก็เป็นสมถะ ให้เรารู้อยู่ในทุกขณะจิตที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะทำอย่างนี้เบื้องต้น เป็นวิตกวิจารที่ง่ายที่สุดที่เราจะเห็นได้ชัดและผ่อนคลายที่สุดด้วย หรือท่านที่ปฏิบัติมานานจะพัฒนาขึ้นไปสู่การดูวิปัสสนา เห็นอาการตามความเป็นจริงแต่ต้นลมเข้าจนถึงสุดลม ผ่อนลมออกตั้งแต่เริ่มจนสุด เห็นรายละเอียดในกองลมเหล่านั้น ก็ตามความเหมาะสมของแต่ละท่านตามจริตของแต่ละท่าน นะ คนเหล่านั้นมีความเหมือนซึ่งไม่เหมือนกันอยู่ จะให้ เขามาเหมือนอย่างใจเราทุกประการก็คงไม่ได้เพราะฉะนั้น การที่จะปรับ เราไม่ใช่ไปปรับเขา แต่อยู่ที่การปรับ ใจของเรา ความรู้สึกของเรา ความคิดของเรา และอารมณ์ของเรา ถ้าพูดไปก็คือสติปัฏฐานทั้งสี่นั่นเอง รู้ตัว รู้เวทนา รู้ความตึกนึกคิด รู้อารมณ์ที่แปรปรวนไปเป็นธรรมดา เมื่อเรารู้ทันอย่างนี้ ความผิดพลาด ขาดสติ ก็จะน้อยลง พูดในสิ่งที่ควรพูด ทำในสิ่งที่ควรทำ ร้องไห้ในเวลาที่ถูก หัวเราะในเวลาที่ใช่ มันจะไม่หลุดไป อาการกิริยาจริยะทั้งหลายก็จะไม่ผิดพลาด มีแต่ความงดงามในเบื้องต้น ถ้าเรารักษาอย่างนี้ได้แต่เช้า ชีวิตของเราก็คงจะมีความสุขหนึ่งวันนั่นเอง ญาติโยมก็ลองนึกดูเล่นๆแล้วกันนะ ว่าถ้าเรามีความสุข1ชั่วโมง 1วัน ในแต่ละชั่วโมงในแต่ละวันที่เรามีความสุขสั่งสมกันเข้าไป มันก็จะกลายเป็น1อาทิตย์1เดือน1ปี และถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ ชีวิตที่มีความสุขอย่างนี้ ใครมีเงินทองมากมายเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ด้วย ให้นึกถึงแต่เรื่องดีงาม ตั้งจิตตั้งใจ ที่จะรักษาวันนี้ของเราให้ดีที่สุด วันนี้อาตมาภาพก็ ขอนำ เรื่องราวธรรมะสั้นๆ 5 นาทีนะ ให้ญาติโยมที่รับฟังได้พิจารณา คนเรานั้นปกติแล้วก็จะมีความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ ด้วยเหตุที่ไม่รู้มีอวิชชามาครอบงำ แต่เมื่อมีผู้รู้หรือบัณฑิตครูบาอาจารย์มาแนะนำแม้เพียงคำเดียว ถ้าเราเข้าใจ ในคำนั้นก็จะสามารถทำให้เราเข้าถึงธรรม หรือพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายได้ คำพูดที่ดี มีค่าเพียงคำเดียว ดีกว่าคำพูดที่ไร้ประโยชน์เป็นพันๆ ทรงตรัสว่าสหัสสัง อะปิ จะ วาจา อะนัตถะ ปะทะสัญหิตา เอกัง อัตถะปะทัง เสยโย ยัง สุตตะวา อุปสัมมติ เรื่องนี้กล่าวถึง เพชฌฆาตคนหนึ่ง ที่มีอาชีพเป็นผู้ ประหารนักโทษ เขาทำงานในการประหารนักโทษนี่ก็มาเป็นเวลานานประมาณสัก55 ปี ก็ได้ถึงเวลาที่ตนเองเกษียณออกมา ก็มีพระราชทาน อาหารข้าวของมากมายมาที่บ้านของตน เมื่อถึงเวลาอาหารตนเองก็ วันนี้ ฉลองสักหน่อย ไปอาบน้ำอาบท่าที่ท่าน้ำ ปรากฏว่าขณะที่กำลังจะเข้าบ้านเพื่อรับประทานอาหาร ก็พบพระสารีบุตร เพิ่ง ออกจากฌานสมาบัติ เธอเห็นพระภิกษุผู้มีอาการสงบเดินผ่านก็มีความเลื่อมใสเกิดขึ้นในจิตใจแล้วก็คิดกับตนเองว่า ตนนั้น ทำบาปมาตลอดชีวิต ประหารชีวิตผู้คนมากมาย วันนี้มีโอกาสได้พบพระ เอาละตัดสินใจว่าจะเอาอาหารที่ตนได้พระราชทานมานั้น ถวายแด่พระภิกษุ ก็นิมนต์ท่านเข้าบ้าน เมื่อพระสารีบุตร ฉันภัตตาหาร จบแล้วท่านก็แสดงธรรม ขณะที่แสดงธรรมอยู่ นายตัมพทาภิกะเนี่ยชื่อของเธอเนี่ย ก็มีจิตที่เริ่มใสอยู่แล้วเป็นทุนนะตั้งแต่พบเห็น ขณะที่ฟังนั้นก็ไม่สามารถกำหนดธรรมนั้นได้ ด้วยเหตุที่ใจของตนนั้นนะไปนึกย้อนถึงอดีตที่ตนได้เคยทำหน้าที่การงานประหัตประหารผู้คนมามากมาย พอท่านกล่าวพระคาถาจบเนี่ย ก็เห็นอาการเลิกลักของ เพชฌฆาตคนนี้แล้วก็ถามว่าเธอเป็นอย่างไรเล่า นายตัมพทาภิกะก็กราบ พระสงฆ์ว่า นั่งไม่ได้เลยกำหนดอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าจิตมัน ฟุ้งซ่าน พระสารีบุตรก็กล่าวถามต่อว่าเรื่องอันใดเล่าที่เธอคิดอยู่ ก็ กล่าวถึงเรื่องราวที่ตนทำหน้าที่การงานที่ผ่านมานั่นเอง พระสารีบุตร ให้ท่านลองพิจารณาด้วยคำถามนี้ คำถามเดียวเท่านั้นโยม เธอตั้งใจอย่างนั้นหรือ นะ มันเป็นจิตเจตนาของเธอหรือเปล่า นะ ที่ได้ไปฆ่าคนเหล่านั้นทั้งหมด คำนี้มันสะกิดใจ นายเพชฌฆาตผู้นี้ว่า พอนึกตรึกพิจารณาถึง ความเป็นจริงที่ตนได้ใช้ชีวิตผ่านมาก็ด้วยหน้าที่การงานนะ ทำงานไปเช้าเย็นกลับไม่เคยผิดพลาดในเรื่องของหน้าที่ แต่ด้วยเหตุที่ตนนั้นได้รับตามคำสั่งของพระราชา จึงต้องทำหน้าที่นั้นให้สมบูรณ์ เพราะนั้นจิตที่จะคิดไปประหารหรือทำลายเขานั้นมันไม่มี เมื่อเจตนาไม่มีกรรมนั้นก็ มีแต่น้อย เมื่อเราล้มลงไป ลงที่พื้น นะ เราอาจจะไม่เจ็บไม่บาดเจ็บไม่ได้รับโทษอะไรมากแต่ที่สุดในฝ่ามือของเราก็มีขี้ฝุ่นขี้ผงติดมือมาบ้าง ก็เช่นกันกรรมที่เธอทำนี่ ไปฆ่าเขาผิดจริง แต่ว่ามันไม่ใช่กรรมที่มีเจตนาที่ตนเองตั้งใจจะทำอย่างนั้น นี่คำแนะนำเพียงคำถามประโยคเดียวที่มีต่อเพชฌฆาตทำให้เธอตาสว่าง และก็เข้าถึงธรรมได้ นั้นญาติโยมก็เช่นกัน นะเมื่อพบคนดีมีความรู้ผู้เป็นบัณฑิตผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่คอยแนะนำ ก็ขอให้ตั้งใจฟังแล้วก็พิจารณาข้อแนะนำหน้าที่การงานที่ตนเองรับผิดชอบอยู่ ก็จะพบกับความสุขในวันนี้ด้วย และก็ใน ต่อๆไปด้วย จากนี้ก็ให้ทุกท่านนั่งให้สบายผ่อนคลาย สัก1 นาที หาเมตตาในจิต ตั้งจิตปรารถนาดีให้แก่ตนเองมีความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ขอให้มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด ตั้งจิตอันเป็นกุศลแผ่เมตตาไปยังบุคคลที่เรารักใคร่ปรารถนาดีอาทิเช่นมารดาบิดา ปู่ย่าตายายญาติทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณแก่เรามาก่อน ผู้ที่เคยให้ความช่วยเหลือ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราได้ดูดดื่มกินชีวิตของเขาก็ดี ทั้งที่ตั้งใจฆ่าไม่ได้ตั้งใจทำร้ายก็ดี ขอให้รับส่วนบุญที่เราได้น้อมนำส่งให้ในคราวครั้งนี้ ตลอดจนถึงดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ตกหล่นอยู่ณบริเวณบ้านสถานที่ทำงานที่อาศัย จงมารับส่วนบุญกุศลที่เราได้แผ่ได้น้อมนำส่งให้ในคราวครั้งนี้ ตลอดจนถึงพระภูมิเจ้าที่ดวงจิตดวงวิญญาณเทพยดาทั้งหลาย ได้มี ส่วนในบุญกุศลที่เราได้แผ่ได้น้อมนำส่งให้ในคราวครั้งนี้ด้วยกันทุกตนทุกคนเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภัยปัชชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์สัตว์ทั้งหลายที่ถึง